สวัสดีครับ ตอนนี้ Dummy อยู่ที่ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ จะพามาชิมขนมชนิดหนึ่งซึ่งมีอยู่ที่ภาคใต้เท่านั้น
ร้อยยี่สิบอ่ะ
แต่วันนี้มีขายที่กรุงเทพแล้วนะครับ มาดูกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ให้เรียกว่าอะไรดีครับ
กะนี
กะนีเนาะกะนีนี่คือขนม
ค่ะ ขนมโบราณ
ขนมโบราณที่เรียกชื่อว่า
ค่ะเชื่อว่าขนมรางไข่ค่ะยอ
ขนมรังไข่เอ๊ะแต่มันมีอีกชื่อหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ขนมดอกโดนสามจังหวัดนี่ต้องเรียกขนมรางไข่ แล้วก็
อ๋อ
ภาษาภาษายาวีเขาเรียกว่าอาเปลามง
แล้วดอกดวนที่ใต้เขาเรียกบ้างไหม หรือว่าบางจังหวัด
บางจังหวัดส่วนมากจะไปสงขลาขึ้นไป
อ๋อ แล้วกานีกานีเปิดกับใครอ่ะ
กับบัง
เอากับบังแฟน
อ่าแฟน
เอาแล้วบังอยู่ไหนอ่ะ เอา <laughs> บังบังเป็นคนถ่าย
<laughs>
<laughs> นั่นเรียกบังมาคุยดีกว่านะ
เออนั่นแหละทหารกลายเป็นคนไทย
โอเค โอเค บังมายัง
มาแล้วค่ะ
เอาบังมาแล้วบังเชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คราวนี้ไม่บังแล้วเนาะ ไม่มีใครบังแล้ว บังชื่ออะไรครับ
ชื่อดีครับ
บังดีนะครับ
ที่จริงขายที่อยู่ปัตตานีมาก่อนครับขายอยู่ที่ตลาดนัดแล้วก็ มากรุงเทพไม่มีอะไรทำเลยเอาสูตรที่บ้านมาทำ
ผสมแป้งให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เอาไข่ ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งเลยเหรอ
เออค่ะลูกหนึ่งอ่ะหนึ่งแผ่น
คือหนึ่งแผ่นนี่คือไข่หนึ่งลูก
หนึ่งลูก
ลุงลูกค่ะใส่แล้วก็ผสมแล้วก็เคาะ
เลยใช่ไหม โอ้
ให้มันเท่ากับ แป้งให้มันเท่ากับดี พอจากนั้นแล้วก็เอา ทาทาน้ำมัน
บนบนไม่ติด
ให้มันร้อนนิดนึงร้อนมากก็ไม่ได้อ่า
ทาน้ำมันเพื่อไม่ให้แป้งติดกระทะ
ติดกระทะแล้วก็เทแป้ง เทแป้งลงไป ขยำนิดนึงให้มันเท่ากัน พอเสร็จแล้วก็ปิด ให้มันสุกเร็วสุกได้ที่แล้วค่ะ
ครับ
อ่าแล้วทำไงต่อ
แล้วก็พลิกไป อีกด้านหนึ่งจะให้สุกค่ะเสร็จแล้วก็เอาพริกใส่ในกระดาษ แล้วก็เอามะพร้าวโรยข้างบนค่ะชิ้นละยี่สิบบาทเชิญมาอุดหนุนได้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ
ถึงเวลาที่ Dummy ชิมแล้วนะครับ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ เอาไม่ใช่ชา <laughs> โอเค
ไม่ใช่ไข่จ้า
อันนี้ก็คือขนมรางไข่นะครับ ขอชิมอันนี้เลยได้ไหม
ค่ะ
ขนมรางไข่หรือที่บางคนก็เรียกว่าขนมดอกโดนนะครับ นี่มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยว Dummy จะให้ดูเลยอ่ะ ให้ดูใกล้ๆ
กินกับมือนะคะ
อืมกำลังร้อนๆเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะชิมนะครับ อืม มือสั่นเลยหิว อืม อันนี้คือนุ่มมาก เป็นแป้งที่แบบนุ่ม เนี่ย ถ้าเกิดแบบ ถือไม่ดีนะ อาจจะหลุดออกไปได้นะครับ มันนุ่มจริงๆอ่ะ แล้วรสชาติมันก็คือหอมไข่มาก เพราะว่าตอนที่กะนีทำอ่ะ ใส่ไข่
หนึ่งฟองต่อหน้าต่อ
หนึ่งฟองเลยอ่ะ ซึ่งเราไม่เคยเห็นขนมที่ไหนแบบเอาไข่มาตอกใส่ผสมกับแป้งแบบหนึ่งฟองขนาดนี้ทำออกมา ซึ่งรสชาติเนี่ยมันจะหอมมาก ที่สำคัญก็คือมันหวานพอดีพอดีไม่หวานมาก ขอกินก่อนแล้วกัน อืม อันนี้มะพร้าว
มะพร้าว
มะพร้าวนี่ผสมอะไรไหม
ผสมเกลือนิดนึง
อ๋อมีเกลือมันมันก็เลยมีรสชาติแบบออกเค็มๆ
อ่า แล้วก็จิ้มกับนี่มันจะมัน
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ตัดกับความหวานของขนมก็คือมันจะมีความหวานเบาๆ
ๆอ่า
และความเค็มนิดนึง แล้วก็ความมันของมะพร้าว ซึ่งมันกลมกล่อมอร่อยมากครับ อร่อยมาก อร่อยจริง
ค่ะ
ๆอืมวันนี้อร่อยมากนะครับ ขนมดอกโดนหรือขนมรังไข่ดัมมี่ได้กลับบ้านไปด้วยเดี๋ยวสั่งเพิ่มอีกนะครับ
ร้านขนมรางไข่หรือขนมดอกโดนของบังดีและกะนียังเปิดให้บริการอีกสาขาที่ซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม ตรงข้ามกับร้าน ดี ไอ วาย ครับสำหรับใครที่มาสาขาลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่วงนี้ร้านจะเปิดตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปนะครับ อนาคตอาจจะเปิดช่วงเช้าด้วยครับ
ครับขอบคุณทั้งบังดีและกะนีบ้างนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สนใจมาอุดหนุนได้นะครับ ที่ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงเข้ามาเลยนะครับ หรือว่าซอยมหาดไทยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง จะเข้ามาทางแยก สิบ หรือทางแยก สิบสี่ ก็ได้สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ